และแล้วก็เดินทางมาถึงตอนที่ ห้า เป็นซีรีส์ของการสอนเทรดหุ้นและ TFEX ด้วยโปรแกรม MT5 นะครับ วันนี้พี่แดงก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องหน้าต่าง ToolBox ก็คือหน้าต่างที่เวลาเราส่งคำสั่งซื้อขายไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นมาให้เราเห็นบ้าง มันจะดึง margin เราไปเท่าไหร่ และมีการปรับแต่งค่าอะไรให้เราเห็นได้บ้าง รวมทั้งมีรายงานผลการเทรดให้เรา โดยที่เราไม่ต้องจัดการทำบันทึกด้วยตัวเราเอง ที่สำคัญละเอียดสุดๆครับ มีออกมาเป็นรูปแบบกราฟชัดเจนเลยทีเดียว ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวลองติดตามรับชมกันเลยครับ เอาละครับ ในคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์สอนเบื้องต้นนี้แล้ว พี่แดงจะให้มาดูในตอนที่ตลาดกำลังจะเปิดเลย ตัวนี้เป็นบัญชี demo นะครับ พี่แดงฝากเงินเข้าไปที่ หนึ่งล้านบาท เป็นเงินปลอมนะครับ เราจะเห็นเลยว่ากราฟเนี่ยจะมีเส้นสีเขียวโผล่ขึ้นมาว่าตอนนี้ตลาดน่าจะเปิดอยู่ที่ เจ็ดหกเก้าจุดเก้า ตรงนี้เขาเรียกว่า pre market เราจะรู้ได้ยังไงถ้าใน streaming เนี่ยเราจะกดเข้าไปดูในแท็บ market ถูกไหมครับ แต่ในตัว MT5 เนี่ยให้เราไปที่หน้าต่าง view ครับ เลือกไปที่ Depth of Market แล้วเราก็เลือกไปที่ TFEX SET ห้าสิบ Index นะครับ SET ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบห้า เนี่ยครับคือหน้าต่างของ Depth of Market ตัวนี้นะก็จะบอกเลยเลยว่าตอนนี้ราคาน่าจะ Pre-Open อยู่ที่ เจ็ดหกเก้าจุดห้า เนี่ยจะตรงกับเส้นสีเขียวทางด้านขวาเลยเห็นไหมครับ ก็คือตรงนี้เป็นข้อแตกต่างระหว่างตัว TFEX ที่เราเทรดกันใน SET ห้าสิบ นะครับกับ Broker Forex เพราะว่า Depth of Market ของ Broker เนี่ยมันจะเป็นของแค่ Broker ใด Broker หนึ่ง แต่ในส่วนของ TFEX SET ห้าสิบ เราเนี่ยมันจะแตกต่างกันเห็นไหมครับ ตลาดเปิดแล้วเราสามารถมาซื้อขายตรงนี้ได้ตั้ง stop loss ตั้ง take profit ใส่ volume ของเราก็ได้ แต่วันนี้พี่แดงจะไม่ได้มาสอนเปิดด้วยวิธีนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวตัว TFEX SET ห้าสิบ เนี่ย แล้วเราเทรดด้วยแพลตฟอร์ม MT5 เวลาเราเปิดออเดอร์ง่ายที่สุดเลย ก็คือเราจะเปิดด้วย One-Click Trading ถ้าสมมุติว่าพี่แดงเปิด long หรือเปิด buy เนี่ย คือเรามองว่าตลาดมันน่าจะเป็นทิศทางขาขึ้น ถ้าเรากดตรงนี้ปั๊บเนี่ย นั่นหมายความว่าเราจะเป็นการตบขวาเลยนะครับ ก็คือ เอ็ม พี ทางด้านขวาคือเขาตั้งรอที่จะเปิดขายเราเท่าไหร่เราตบขวาเลย ก็คือเราจะเอาณราคานั้นเลย ส่วนตรงนี้ก็คือสัญญาครับจำนวนสัญญา เราจะมาเพิ่มขึ้นทีละนิดตรงนี้ก็ได้ หรือจะพิมพ์เข้าไปเลยว่า สิบ สัญญาแบบนี้ก็ได้นะครับ พี่แดงจะลองเริ่มต้นให้ที่ หนึ่ง สัญญาก่อน แล้วก็กราฟมันเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ พี่แดงกดเปิดเลยครับ กดคลิกป้าบลงไป การที่เรากดคลิกครั้งแรกนะครับ ในการสั่งซื้อขายครั้งแรกมันจะมีหน้าต่างเตือนเรามาว่า One Click Trading เนี่ยถ้าเราจะกดปุ๊บมันจะซื้อเลยนะ ถ้าเรากดยอมรับไปปุ๊บก็กดโอเค เรียบร้อยครับ คราวนี้เรามากดใหม่อีกรอบหนึ่ง พอเรากดคลิกไปปุ๊บ เห็นไหมครับ มีออเดอร์บอกว่า buy หนึ่ง สัญญาที่ราคา เจ็ดหกแปดจุดสี่ เจ็ดหกแปดจุดสี่ เรามาดูข้างล่างครับ มันจะขึ้นมาเลยว่า S ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ ticket นี่ก็คือเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ว่าเราเปิดออเดอร์มาเนี่ยเป็นออเดอร์ที่นี้มันจะได้เป็นเอาไว้ติดตามได้นะครับ เปิดวันที่ยี่สิบสาม เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า เวลา เก้าโมงสี่สิบหกนาที สิบสาม วิโอ้โหละเอียดมากนะครับ เปิดคำสั่ง buy volume หนึ่ง สัญญา ที่ราคา เจ็ดห หกแปดจุดสี่ นะครับ ยังไม่มีการตั้ง stop loss ยังไม่มีการตั้ง take profit ที่ราคาปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้คือราคาปัจจุบัน เราได้กำไรมาแล้ว สี่สิบ บาท ใน TFEX เนี่ย การที่มันขยับ หนึ่ง จุด เราเปิดที่ เจ็ดหกแปดจุดสี่ ถ้ามันขึ้นไป เจ็ดหกเก้าจุดสี่ แสดงว่าเราจะได้กำไร สองร้อย บาท หนึ่ง จุดคือ สองร้อย บาท แต่ว่าไอ้มันมันจะมีจุดทศนิยมย่อยๆ นั่นหมายความว่าจุดย่อยๆของเราเนี่ยจะเป็นจุดละ ยี่สิบ บาทนั่นเอง เราอาจจะฟังดูเหมือนเล็กน้อยนะครับ แต่อย่าลืมว่าถ้ามันขยับในแต่ละวันเนี่ย อย่างเมื่อวานเนี่ยก็ขึ้น สิบ จุดถูกไหมครับ สุดท้ายลงมาลบ สิบ จุดก็มี กลายเป็นขยับวันหนึ่งเนี่ย ยี่สิบ จุด ถ้า ยี่สิบ จุดคูณ สองร้อย ก็คือ สี่พัน แล้วนะ นี่คือ หนึ่ง สัญญา หนึ่ง สัญญาปัจจุบันวาง margin ที่เท่าไหร่ เรามาดูหน้าต่างที่ Market Watch เลยครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท นั่นหมายความว่าถ้าเรามีเงิน สองหมื่น บาท แล้วมันเหวี่ยงแบบเมื่อวาน ยี่สิบ จุดเนี่ย นั่นหมายความว่าเราก็ได้เสียที่ สี่พัน สี่พัน ต่อ สองหมื่น บาทของเราเนี่ยก็ถือว่าไม่น้อยนะ ไม่น้อย เพราะฉะนั้นถ้าสำหรับ Trader ท่านไหนที่เพิ่งเริ่มต้น พี่แดงแนะนำเลยครับว่าให้เปิดที่ หนึ่ง สัญญาดูก่อน เพื่อจะลองดูว่าเรามีความรู้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องตัวโปรแกรมมากน้อยแค่ไหน เอาละพอเราเปิดออกมาปั๊บ พี่แดงจะให้ดูบรรทัดนี้ครับ เราเปิดไปแล้ว หนึ่ง สัญญา สิ่งที่เราจะถูกดึงออกไปก็คือ Margin เราเห็นตัวนี้ไหมครับ เห็นเอาไว้ว่าลบ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะไปตรงกับตัว initial margin เลยก็คือ ไอ เอ็ม ก็คือมันจะมีการดึงหลักประกันเราออกไปที่ หนึ่ง สัญญา ถ้าเราเปิด สอง สัญญามันก็จะดึงเราคูณ สอง ตัวหลักประกันตัวนี้เนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา ถ้าเราจะเข้าไปเช็คก็เข้าไปเช็คที่ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ได้นะครับ แต่พี่แดงไม่เช็คครับ เพราะว่าเรามาตั้งอยู่ในหน้าต่าง Market Watch อยู่แล้ว มันเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนนั้นก็ไม่เป็นไรครับ เราเห็นตัวเลขเลย เหมือนกันครับ ตัวทองก็เห็นตัวเลขเลยก็คือหลักประกัน หกหมื่นเก้าพัน เพราะฉะนั้นคนที่จะเทรดทองด้วย TFEX ในประเทศไทยเนี่ยก็จะใช้หลักประกันค่อนข้างเยอะนิดนึง ตัว Equity เนี่ยมันก็คือเป็นการคิดเงินทุนของเรา แล้วก็มาบวกลบกับออเดอร์ที่ยังไม่ปิด ซึ่งปัจจุบันเนี่ยออเดอร์ที่ยังไม่ปิดมันก็มีการขยับอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นไอตัว Equity เนี่ยมันก็จะขยับไปขยับมานะครับเพื่อให้เราเห็นว่าตอนนี้ Equity ของเราเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่อ่านะครับอันนี้ก็คือเบื้องต้นง่ายๆก่อน แล้วเรามาดูที่ออเดอร์ของเราว่าพอเราเปิดออเดอร์ไปแล้วเนี่ยเราจะตั้ง take profit กับ stop loss ยังไง ซึ่งการตั้ง take profit กับ stop loss เนี่ยมันมีวิธีการตั้งได้ สอง แบบ อย่างแรกเลยคือวิธีที่ยาก วิธีที่ยากก็คือเรามาคลิกออเดอร์ของเราครับ คลิกขวา พอคลิกขวาเสร็จให้เราเลื่อนขึ้นมาด้านบนจะมีเขียนว่า modify or delete กดเข้าไปเลยครับ พอเรากดเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะมีให้เราตั้ง stop loss เราสามารถที่จะระบุเป็นจำนวนตัวเลขเลยก็ได้ เช่น ราคาปัจจุบันตอนนี้อ่ะพี่แดงขยับไม้ใกล้นี้นะ ราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหกเก้าจุดหนึ่ง สมมุติว่าเราจะตั้ง stop loss ที่ เจ็ดหกหนึ่ง เราก็พิมพ์ไปเลยครับ เจ็ดหกหนึ่ง ตั้ง stop loss มันจะขึ้นเส้นตรงนี้ให้เราเห็นว่าห่างจากราคาประมาณนี้ แล้วถ้า take profit เราจะเท่าไหร่ สมมุติ อ่า take profit เราเอาที่ เจ็ดเจ็ดสี่ อ่า มันก็จะ ขึ้นเส้นให้เราเห็นเลยครับว่า stop loss กับ take profit อยู่ตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ยมันเข้าใจยากนึกออกไหมมันเข้าใจยาก เพราะฉะนั้นหลายคนทันทีที่เปิดออเดอร์ปั๊บเนี่ยแทนที่เราจะมานั่งจดตัวเลขแบบนี้มันเสียเวลาครับ เราตั้งไปเลยครับ สมมุติว่า stop loss เราบอกว่า stop loss สัก ห้า จุด ห้า จุดก็คือ ห้าสิบ point point หนึ่งมันคือจุดหนึ่งอะครับอ่าตัว tick size ตรงนี้มันอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถ้าเราจะตั้งเอาไว้ที่ ห้า จุดก็คือตั้งตรงนี้ ห้าสิบ นะครับ ส่วนข้างบนสมมุติเราเอา อ่าเรา take profit ที่ สิบ จุดก็คือ หนึ่งร้อย จุด เรียกอะไร หนึ่งร้อย tick size อ่ะมันก็จะโชว์แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็กด modify ได้เลยครับ คอยดูที่กราฟให้ดีนะครับอ่ามันก็จะโผล่เส้นขึ้นมาละ เป็น stop loss เราเอาเมาส์เลื่อนไปตรงเส้นนะครับ มันจะขึ้นโชว์เลยว่า ถ้าเราโดน stop loss ตรงนี้เนี่ย เราจะติดลบไปทั้งหมด หนึ่งพัน บาท ก็คือลบไปที่ ห้าสิบ tick size นั่นเองหรือ ห้า จุด แต่ถ้าเราเลื่อนมาเป็นตรงนี้เป็นจุด take profit เราจะได้กำไร สองพัน บาท เราบวกไปที่ สิบ จุด หรือที่ หนึ่งร้อย tick size นั่นเอง เราอยากจะเลื่อนมันล่ะ เราอยากจะเลื่อน เช่น ตรงนี้มันหมิ่นเหม่ไปนะ มันเป็นจุดปลายพอดี เราก็เลื่อนมันลงมาครับ คลิกแล้วก็เลื่อน อย่างตรงนี้ take profit เนี่ย เราตั้งใจว่าถ้ามันมาถึงตรงนี้ให้ take profit แบบนี้ก็ได้ การเทรดด้วย MT5 ง่ายที่สุดเลยก็คือการเทรด on chart เราจะเห็นเลยว่าจุดที่เราเข้าออเดอร์คือตรงไหน เราเลื่อนเส้น take profit เลื่อนเส้น stop loss ของเราได้เลย ซึ่งตัว streaming มันให้แบบนี้ไม่ได้ TradingView ทำได้นะครับ เลื่อน take profit เลื่อน stop loss เป็นแบบนี้เลยเทรดง่ายๆแบบนี้เลย วิธีการลบ take profit stop loss ง่ายมากครับ เรามาดูที่ด้านล่างเห็นไหมครับ เราสามารถที่กดกากบาทได้เลย พี่แดงกดกากบาท stop loss ครับ เห็นไหมครับ หายไปแล้ว เราจะกดกากบาท take profit ก็หายไปแล้ว ง่ายมากเลย ง่ายแบบนี้เลยนะครับ ง่ายแบบนี้เลย หรือเราสามารถปรับเปลี่ยนหรือเลื่อนด้วยการคลิกตัว order แล้วก็ modify ก็ได้เหมือนกัน คราวนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่มาตั้ง take profit stop loss แบบยุ่งยากแบบนี้ เราทำอะไรได้อีกบ้าง อย่างแรกเลยก็คือเรามาที่เส้นครับ เส้นที่เราเปิดออเดอร์นั่นแหละ เราเปิดออเดอร์ buy หรือ long ถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าถ้า stop loss เราคือจะอยู่ด้านล่าง ก็คือถ้ามันผิดทางจากการที่เรามองว่าขึ้นเนี่ย มันลงมาข้างล่าง ให้เราเอาเมาส์เนี่ยไปอยู่ที่เส้นออเดอร์ของเรา แล้วกดคลิกซ้ายแล้วลากลงมาเลยครับ มันก็คือเส้น stop loss นั่นเอง ง่ายไหมครับ เราดูจากกราฟเราไม่ต้องไปจำตัวเลข เราดูจากกราฟล้วนๆเลย คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราเปิด buy หรือเปิด long มองขึ้น ถ้ามันขึ้นไปถึงข้างบน แสดงว่ามันคือเส้น take profit เรานำเมาส์ไปอยู่ตรงเส้นครับ แล้วคลิกซ้ายลากขึ้นไปได้เลย นี่ก็คือการตั้ง take profit เรียบร้อย ง่ายไหมครับ ง่ายเนาะ อ่า คราวนี้เวลาจะปิดออเดอร์เนี่ย สมมุติว่าเราได้กำไรละ เราพอใจละ เราอยากจะปิดออเดอร์ทำยังไง ถ้าจะปิดทันทีเลยก็คือกดตรงนี้ครับ คลิกกากบาท ก็คือตอนนี้เราจะได้กำไรเท่านี้ แต่อย่าลืมนะครับว่าการเปิดสัญญา TFEX เนี่ย มันจะมีในเรื่องของค่าธรรมเนียมด้วย บล.พายเนี่ยเขาคิดค่าธรรมเนียม หนึ่ง สัญญาอยู่ที่ ห้ ห้าสิบสามจุดห้า จริงๆแล้วถ้าเราเห็นในใบโปรยต่างๆ เขาจะเขียนไว้ว่าเขาจะคิดค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท แต่ตรงนั้นมันยังไม่รวมภาษีนะครับ ก็คือรวม แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้า ยี่สิบห้า บาทตอนซื้อ แล้วตอนขายอีก ยี่สิบห้า บาทก็คือ ห้าสิบ แล้วก็คูณ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันจะจบที่ ห้าสิบสามจุดห้า บาท ห้าสิบสามจุดห้า บาท ให้เราจำตัวเลขไว้เลย เพราะว่าณปัจจุบันนี้ MT5 ที่เทรดเนี่ยก็มีบล.พายเจ้าเดียว เพราะฉะนั้นพี่แดงจำไปเลยว่าถ้าเราจะซื้อขาย TFEX หนึ่งสัญญาไปกับเราจะเสียค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้า นั่นหมายความว่าถ้าเราได้ หนึ่งร้อย บาทแสดงว่าเราได้กำไรละนิดนึงถูกไหมครับ วิธีการปิดก็คือเรากดปิดตรงนี้เลยก็ได้ หรือถ้าเราอยากได้ตัวเลขที่ชัวร์ๆเพราะว่าการกดปิดตรงนี้เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับเรา เอ็ม พี นั่นเอง เอ็ม พี คือตบซ้าย ตอนนี้เราเปิด long เราอยากจะปิดก็คือต้องเปิด short ถูกไหม short close มันก็คือตบซ้าย ถ้าสมมุติว่าเราเปิดหลายสัญญา เช่นเราเปิดสัก ยี่สิบ สัญญาเนี่ยแล้วปรากฏว่าไอ้ฝั่งซ้ายที่ตั้ง bid เอาไว้อะมันมีแค่ ห้า สัญญา มันก็จะ เอ็ม พี เอาราคาถัดไปที่ต่ำลงมาอีก เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ราคาที่เราต้องการ สมมุติว่าราคาฝั่งซ้ายฝั่ง bid เนี่ยมีแค่ ห้า สัญญา บรรทัดถัดไปล่างลงมาเนี่ยก็ ห้า สัญญา ถ้าเรามี ยี่สิบ สัญญาเราตบซ้ายนี่คือตบพับๆๆลงไปเลยนะ นั่นหมายความว่าเราจะไม่ได้ราคาตามที่เราต้องการ ไม่ได้จำนวนเงินกำไรตามที่เราต้องการ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่แดงก็ใช้วิธีการเลื่อน Take Profit แทน เพราะว่าการเลื่อน Take Profit เนี่ยมันจะทำให้เรารับรู้ว่ากำไรของเราจะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ อย่างสมมุติตรงเนี้ยเราเลื่อนมา อันนี้พี่แดงต้องการให้ปิดจบเพื่อให้เห็นก่อนนะ เลื่อนมาใกล้ๆเลยก็ได้อะสมมุติตรงนี้เนี่ยราคาปิดจบของพี่แดงอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ถ้าสมมุติว่ามันเลื่อนขึ้นมาจนกระทั่งถึงราคาของเราเราจะได้กำไรแน่ๆแบบเป๊ะๆเลยคือ สองร้อยสี่สิบ แล้วหักค่าธรรมเนียมและภาษี ห้าสิบสามบาท ห้าสิบ สตางค์ มันก็จะเหลือให้เราประมาณร้อยกว่าบาท อันนี้เป็นวิธีการปิดออเดอร์ที่แบบรู้ราคาเป๊ะๆเลย แต่วันนี้จะลองให้ดูโดยการคลิกขวาตรงนี้นะครับ คลิกไม่ใช่คลิกขวาสิ คลิกซ้ายไปเลยกากบาทนะครับ พี่แดงกดเลยนะครับ ปั๊บ จบแล้วครับ นี่คือออเดอร์ที่เราปิดจบ มันอาจจะยังคำนวณ delay นิดนึงนะครับ แล้วเวลาเรามาดูว่าเราได้กำไรบวกลบเท่าไหร่ให้มากดที่ history ครับ เราจะได้กำไร หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เดี๋ยวนะ ตรงนี้พี่แดงกำลังงงว่าทำไมมันเป็นติดลบ ขอตะไว้แล้วกัน ยังไม่เข้าใจนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท พี่แดงเทรดบัญชีจริงเนี่ย สมมติเมื่อกี้พี่แดงติ๊กไปปิดที่ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเนี่ย มันก็จะสรุปหักค่าธรรมเนียมและภาษีให้เราเลย แต่อันนี้เนื่องจากเป็นบัญชี demo พี่แดงไม่แน่ใจว่าทำไมมันสรุปมาเป็นลบสามร้อยนะ เออ แต่ว่าโดยปกติแล้วถ้าเป็นบัญชีจริงเนี่ย พี่แดงปิดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ปั๊บ มันก็จะคิดหักค่าธรรมเนียมและภาษี ห้าสิบสามจุดห้า เนี่ยออกไปเลย เราก็จะได้กลับมาที่ประมาณร้อยนิดๆนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกเลยว่าเป็นกำไรร้อยนิดๆ อันนั้นคือข้อเท็จจริงในบัญชีจริงที่พี่แดงเทรดนะครับ แต่นี้ demo เพิ่งเคยเทรดครั้งแรกด้วย <laughs> ไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นลบสามร้อยหนึ่งจุดสองแปดนะ อันนี้ตะเอาไว้แล้วกันยังไม่ทราบ เนี่ยมันจะมีสรุปให้เราเป็นรายวัน แต่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้โดยการคลิกที่เมนูด้านบนของแถบนี้นะครับของ ToolBox นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ Custom Period ครับนะครับ คลิกขวาแล้วเลือกมาที่ Custom Period พอเราเลือกมาที่ Custom Period เนี่ย มันจะถามเราว่าต้องการให้สรุปผลงานการเทรดเนี่ยเฉพาะวันนี้ไหมอ่าหรือจะเป็น สาม วันย้อนหลังเนี่ยหรือจะเป็นสัปดาห์ย้อนหลัง สัปดาห์ล่าสุดเนี่ยหรือเป็นเดือนล่าสุดหรือ สาม เดือนล่าสุด คือแล้วแต่เราจะตั้งเลยตกปกติเนี่ยพี่แดงจะตั้งเอาไว้ที่ today หรือถ้าอย่างบางท่านเนี่ยต้องการดูผลงานว่าเราเริ่มเทรดตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นเท่าไหร่ก็มาติ๊กเลือกวันตรงนี้ก็ได้นะครับหลังจากนั้นกดโอเคก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็คือวิธีการง่ายๆในการเปิดคำสั่งซื้อขาย จะเปิดด้วยตัว One Click Trading เนี่ยง่ายสุดๆละ แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อน Trader ท่านใดที่รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากเปิดแบบปัจจุบันทันด่วนด้วย One Click Trading เนี่ย เราสามารถมาดูที่เมนู New Order ตรงนี้ก็ได้นะครับ พอเรากด New Order ตรงนี้เข้าไปปั๊บ มันจะเปิดหน้าต่างแบบให้เราเลือกมาหลากหลาย สินค้าที่เทรดเนี่ย พี่แดงแนะนำว่าตรงนี้มันจะเลือกเปิดในหน้าต่างกราฟที่เราเปิดอยู่แล้ว ถ้าหากว่าเราจะไปไปเปิดสัญญาในสินค้าตัวอื่นหรือหน้าต่างตัวอื่นเนี่ย พี่แดงก็แนะนำให้ไปเปิดที่หน้าต่างของอันนั้นแทนนะครับ อย่างเปิดทองอีกหนึ่งแท็บเนี่ยเราก็ไปคลิกที่หน้าต่างทองแล้วค่อยกด new order นะ ไม่ใช่มาเปิดอยู่จะเทรดทองแต่มาเปิด SET ห้าสิบเนี่ยเดี๋ยวจะซื้อขายกันผิดหมดนะครับ ในส่วนของ type ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะเทรดในตอนนี้เลยนะ ก็คือเปิดซื้อหรือเปิดขายเนี่ยเรากดได้เลยเหมือน one click trading เป๊ะเลย เขาเรียกว่าเทรดในราคาตลาด เราก็มาใส่สัญญาว่าเราจะซื้อกี่สัญญา แล้วจะตั้ง stop loss เท่าไหร่ take profit เท่าไหร่ เราสามารถตั้งไปก่อนล่วงหน้าได้เลย แต่แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นสายเทรดแบบปัจจุบันทันด่วน เราอยากที่จะตั้งออเดอร์ล่วงหน้าเราไปทำงานนะครับ ให้เรามากด drop down เมนูตรงนี้แล้วเลือกที่ pending order ครับ พอเราเลือก pending order ปั๊บเนี่ย มันจะมีคำสั่งให้เราเลือกทั้งหมด หกคำสั่ง ซึ่ง หก คำสั่งนี้เนี่ย เดี๋ยวจริงๆ พี่แดงเคยทำคลิปไว้แล้วล่ะ แต่วันนี้จะให้ดูเบื้องต้นคร่าวๆก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้างแล้วกัน หมายความว่าสมมุตินะครับ พี่แดงเห็นว่ามาถึงจุดนี้เนี่ย มันอาจจะเด้งก็ได้ ตอนนี้มันเปิด gap ปุ๊บแล้วมันร่วงลงมา มันอาจจะมาถึงตรงหัวปลายสีเขียวตัวเนี้ยแล้วก็เด้งก็ได้ นั่นหมายความว่าปลายสีเขียวตรงนี้มันอยู่ที่ เจ็ดหกหกจุดหก นะครับ พี่แดงมากดที่ new order แล้วก็เลือกมาที่ pending order เลือกคำสั่ง buy limit จำนวน หนึ่ง สัญญาที่ เจ็ดหกหกจุดหก นะครับ เราก็กำหนดราคาไว้เลย เราอยากจะตั้ง take profit stop loss ไหม ถ้าตั้งก็กดไปเลยนะครับ แต่พี่แดงเอานี้ยังไม่ตั้งนะครับ กด place ปั๊บ นี่แหละครับ นี่คือคำสั่งที่ตั้งล่วงหน้า นี่คือคำสั่งที่ตั้งล่วงหน้า ตอนนี้คำสั่งเรายังไม่เปิด แต่เรามีสถานะคือ buy limit buy limit หมายความว่าถ้ามันลงมาถึงเส้นที่เรากำหนดเนี่ย ให้เปิดออเดอร์ของเราว่ามันเปิด buy นะครับ ว่าเปิดขึ้นนั่นเอง แต่ถ้ามันลงมาไม่ถึงแสดงว่าเราก็ไม่ต้องทำอะไร ถูกไหม เราก็ไม่ต้องทำอะไร คราวนี้เราจะใช้งานตัวพวก pending order เนี่ยทำยังไงได้บ้าง เช่น สมมุตินะครับ เราเห็นว่าจุดนี้นะครับ ดีดขึ้น เด้งลง แล้วก็ดีดขึ้น ถูกไหม นั่นหมายความว่าถ้ามันต่ำกว่ายอดตรงนี้เนี่ย ยอดสีแดงตรงนี้ มันมีแนวโน้มที่จะลงได้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถตั้ง pending ได้อีกเหมือนกัน อยู่ที่ เจ็ดหกสองจุดแปด เพราะฉะนั้นพี่แดงกด new order นะครับ แล้วก็ตั้ง pending order แต่ครั้งนี้เราจะใช้คำสั่ง sell stop sell stop อยู่ที่ราคาจำราคาไม่ได้ละ เจ็ดหกสองจุดแปด มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ กด place ลงไป อ่า ใช่ นั่นหมายความว่าตอนเนี้ยถ้ากราฟมันลงมาจนถึงตรงนี้ มันจะเปิด sell ให้เรา แต่ตอนนี้พี่แดงออเดอร์แรกกำลังจะแตะแล้ว เห็นไหม ถ้ามันมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ให้มันเปิด buy ให้เรา อันนี้คือ buy limit อันนี้คือ sell stop เดี๋ยวค่อยไปอธิบายทีหลัง <laughs> ในจังหวะที่มันยังไม่อ่า trig กับตัวออเดอร์ของเราเนี่ย เราสามารถที่จะเลื่อนได้ครับ เห็นไหม ง่ายไหม เราสามารถที่จะเลื่อนได้ว่า เอ๊ะ บางทีบางทีมันอาจจะเอาแบบใกล้อีกนิดนึง เห็นไหมครับ แล้วแต่เราเลย หรือบางทีเรามองว่าเผื่อมันมี spread นะ อ่า ออเดอร์มันอาจจะสภาพคล่องต่ำ เพราะฉะนั้นเราเอาห่างมาอีกหน่อยก็ได้ หรือบางคนบอกว่าไอ้ยอดเนี้ยมันไม่ชัวร์ ขอเป็นยอดนี้แล้วกัน อ่า ถ้าลงมาต่ำกว่ายอดนี้ให้มันเปิดออเดอร์ short ให้เราหรือ sell ให้เรา ง่ายไหมครับ เราไม่ต้องมาจำตัวเลขแล้วไปคีย์เหมือนสตรีมมิ่ง เราใช้ลากเส้นเอา นี่คือข้อดีของ MT5 นั่นเอง แล้วที่สำคัญออเดอร์ไหนที่เราเลือกเอาไว้เนี่ย สมมุติพี่แดงเลือกออเดอร์นี้ไว้นะ แล้วก็มา modify เราสามารถที่จะไอตัวที่เราตั้งเอาไว้เนี่ย ตั้ง take profit และ stop loss ล่วงหน้าไว้ได้เลย หมายความว่าไง สมมุติว่าถ้ามันลงมาแตะเส้น sell ของเราตรงนี้นะ พี่แดงก็ให้ตั้ง stop loss ตรงนี้ครับ เพราะเราจะเปิด sell ถูกไหม มันลงมาแตะเส้นแสดงมันควรจะลง เพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้นก็ตั้ง stop loss ไว้ตรงนี้ ส่วน take profit เราจะไปตั้งแถวนี้ก็ได้นะครับ ก็ดูจากกราฟทางซ้ายมือเป็นหลัก เป็นต้นนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานการเปิดออเดอร์ของ MT5 ง่ายสุดๆ ใช่ไหมครับ แน่นอนครับว่าออเดอร์ไหนไหนไม่เอา เราก็กดปิดได้ครับ ยกเลิกแบบนี้เลยง่ายๆ เอาละคราวนี้คำสั่งสุดท้ายก็คือเวลาที่เราเทรดไปแล้วเนี่ย เราอยากจะดูผลงานของตัวเราเอง เราไม่ต้องจดบันทึกทำยังไงครับ ให้เราลงมาที่ด้านล่างนะครับ ที่หน้าต่าง ToolBox คลิกขวาครับ พอเราคลิกขวาตรงบริเวณไหนก็ได้ของหน้าต่าง ToolBox นะครับ คือถ้าเราคลิกขวาต่างตำแหน่ง มันก็จะมีคำสั่งต่างตำแหน่งถูกไหมเนี่ยพี่แดงลองคลิกขวาที่ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ มาคลิกขวาที่ตำแหน่งของ ToolBox ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ให้เราเลื่อนมาที่ Report ครับ Report เสร็จกด Overview เลย นี่ก็คือพอร์ตของเราเมื่อที่ที่เราเพิ่งเปิดเนี่ยออเดอร์เดียวเนี่ยออเดอร์แรกของเราเนี่ยนะครับก็จะขึ้นมาเลยว่าเราติดลบไป สามร้อย อันนี้พี่แดงตะไว้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เพราะปกติแล้วมันจะต้องคำนวณจริงๆ ก็เราบวกมาร้อยกว่าบาทนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเนี่ยเนี่ยบวก ร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็มี maximum drawdown เท่าไหร่ recovery factor เท่าไหร่ profit factor เท่าไหร่ profit factor ควรจะมากกว่า หนึ่ง จะดีนะครับ แล้วก็มี week หนึ่ง trade per week เท่าไหร่นะครับ เนี่ย max drawdown max deposit load เรา over trade ไหมก็มาดูที่ max deposit load นะครับ กราฟของเราเนี่ยจาก หนึ่ง ล้านปุ๊บร่วงลงมาเลยภาพ <laughs> นะครับ เพราะเราติดลบไป สามร้อย ใช่ไหมอ่า สามร้อยหนึ่ง บาท ถ้าสมมติว่าเราบวกกราฟมันก็จะชันขึ้น อ่า อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นนี่ข้อมูลเลยว่าเราเทรดเดือนพฤษภานะครับ เมษเนี่ยเราติดลบไปแล้ว สามร้อยหนึ่ง บาท เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องจดสถิติครับ ระบบเขาทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีแท็บข้างบนเห็นไหมครับ จะมีบอกเลยว่าอันนี้เราเพิ่งเทรดมามันก็เลยข้อมูลไม่เยอะนะครับ เพิ่งเทรดออเดอร์เดียวเนี่ยเราเปิด long กับ short เป็นเท่าไหร่นะครับ มีเทรดออเดอร์อะไรบ้าง เราเทรด S ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบห้า หนึ่งออเดอร์ก็คือคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเทรดด้วย robot ไหมเปล่า ตอนนี้เรา manual trade ถ้าใครเทรดด้วย robot มันก็จะนับเลยครับ manual เท่าไหร่ robot เท่าไหร่ทำมาเป็น pie chart ให้เราเห็นชัดเจนนะครับ ความเสี่ยงอของเราเทรดเนี่ยเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยทุกอย่างบันทึกไว้ให้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นพอเราเป็น Trader ปั๊บเนี่ยเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าวิธีการเทรดของเราเนี่ยในระยะยาวมันจะรอดไหมนะครับ มันก็มาดูที่สรุปผลงานของเรานั่นเอง ถ้าจะปิดหน้าต่าง report ก็กดคลิกขวาแล้วก็ close นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงพี่แดงฝากติดตาม YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Fit Money ดอทโปร นะครับ มีทั้งช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram เลย เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์สอนการเทรดหุ้นและ TFEX ด้วยโปรแกรม MT5 หรือ MT5 ของเรานั่นเองต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยบริษัทหลักทรัพย์ที่ให้บริการตัว MT5 ตอนนี้เหลือแค่บล.พายเจ้าเดียวเลยนะครับ ถ้าหากเพื่อน Trader ท่านใดที่สนใจที่จะเทรดบล.พายก็คือเราจะเทรด MT4 หรือ MT5 ก็ได้ MT4 เทรดได้เฉพาะ TFEX MT5 เทรดได้ทั้งหุ้นและ TFEX รองรับทั้ง สอง อย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้พี่แดงก็แนะนำเป็น MT5 เลย เพราะว่า MT4 เนี่ยเขาไม่พัฒนาละ มันก็จะเป็นเหมือนโปรแกรมเก่าครับ แต่ MT5 เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือใหม่ๆมี Trader ใหม่ๆ คอยพัฒนา indicator อี เอ ต่างๆเนี่ยเอามาให้เราใช้งานทั้งฟรีและเสียเงิน แล้วก็แพลตฟอร์ม MT5 เนี่ยมันยังมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็น Copy Trade หรืออการที่เราจะไปปล่อยสัญญาณไปเป็น Master ก็ได้ เดี๋ยวตรงนั้นเนี่ยค่อยว่ากันสำหรับเพื่อน Trader ท่านใดที่ยังไม่มีบัญชีของ Pi นะครับ พี่แดงก็ชักชวนครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ แล้วก็สามารถสมัครผ่านบริษัทหลักทรัพย์ Pi ได้เลยครับ วิธีการสมัครเนี่ยมันก็จะเป็นสมัครง่าย ๆ ครับ ผ่านมือถือได้เลย คือไม่ต้องกังวลเลยครับ ทุกอย่างทำผ่านแพลตฟอร์มของ Streaming แล้วก็ส่งไปที่บริษัทหลักทรัพย์ Pi ถ้าหากท่านใดที่สแกน คิว อาร์ Code แล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะมีรหัสแนะนำผู้ลงทุนก็คือน้อง Marketing นั่นเอง น้อง Marketing ท่านนี้เนี่ยชื่อน้องพิมพ์นะครับ ก็คอยดูแลพี่แดงอยู่ดูแลดีครับ ล่าสุดที่พี่แดงทำคลิป short ไปก็คือได้รับบัตร Starbucks เนาะสิบเอ็ด ใบ เทรด ห้าสิบ สัญญาได้รับมา หนึ่ง ใบ ก็เทรดไปทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ สัญญาก็รับมา สิบเอ็ด ใบ ก็รหัสผู้แนะนำการลงทุนก็คือ สี่สี่สองเจ็ด แล้วก็รหัส ไอ บี เอ คือ ซี ศูนย์ สอง สอง นะครับ เลขศูนย์นะครับ ซี ศูนย์ สอง สอง เพื่อน Trader ท่านใดสมัครแล้วก็ใช้รหัสผู้แนะนำการลงทุนรหัส ไอ บี เอ เป็นอันเดียวกันเนี่ยเราก็จะมาเทรดร่วมกันมีน้อง marketing ท่านเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็จะมาเข้ากลุ่ม Facebook แล้วก็มาเทรดด้วยกันมาพูดคุยกัน พี่แดงอาจจะไม่ได้เทรดเก่งอะไร แต่ว่าเชี่ยวชาญในเรื่องของ MT4 MT5 มานานแล้ว พอเทรดได้ก้อมแก้มอยู่รอดได้ในฐานะอาชีพ Trader ฝากเอาไว้ประมาณนี้สำหรับวันนี้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ